สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้จะมาทำน้ำปลาหวานนะคะ กินกับสะเดาแล้วก็ปลาดุกย่างนะคะ มาทำกันเลย ตั้งเตาติดเตาก่อน ใส่น้ำมัน เริ่มละน้ำมันเริ่มเดือดแล้ว ใส่พริกไปเลย นี่ทอดพริกก่อนนะคะ อ่าพริกเริ่มเปลี่ยนสีละใกล้ละใกล้ละ อ่า พอพริกสุกแล้วตักพริกออกก่อน พักพริกไว้ก่อนนะคะ พักพริกไว้ก่อน หอมแดงทอดไปเลย นี่ เบาไฟหน่อย หอมเริ่มใสแล้ว พักหอมไปตักหอมไว้นิดนึงนะคะ ตักหอมไว้นิดนึง อ่า พักไว้ก่อน แล้วก็ทอดนี้จนกรอบนะคะ จนเหลือง หอมได้ที่แล้วนะคะ ปิดไฟก่อน เดี๋ยวเราจะพักหอมไว้ก่อนนะคะ ตักหอมออก ตักออกก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ นี่พักหอมไว้นะคะ อ่า น้ำมันที่เหลือนี่ตักออกนะคะเพื่อนๆ เทเลยก็ได้ นี่ โอ้ นี่เอาจนเกลี้ยงเลยนะคะ น้ำมันออกก่อน แล้วเราก็ เติมน้ำลงไป ก่อน นะคะ แล้วก็จุดแก๊สอีกที นี่รอน้ำเดือดแป๊บเดียวนะคะ ใส่หอมแดงที่เราพักไว้ตะกี้นะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ ใส่น้ำตาลมะพร้าว นี่ ใส่ลงไป ใส่น้ำมะขามนะคะ วันนี้เราเป็นน้ำมะขามสำเร็จรูป พอก่อนนะคะ แล้วก็คนคนคนนะคะ ให้เข้ากัน นี่ เคี่ยวนะคะ เติมเกลือด้วยนะคะเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไปหน่อย นี่ แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลาอย่างดี มันจะทำให้หอมนะคะเพื่อนๆ อืม ใส่ทีละนิดละนิดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ชิมรสชาตินะคะ ตอนนี้เราก็เคี่ยวก่อน เคี่ยวที่เราใส่ไปตะกี้นะคะ มีหอมแดงมา น้ำตาล เกลือ น้ำมะขาม น้ำปลานะคะ เคี่ยวให้เข้ากันก่อนนะคะ ไฟอ่อนหน่อย เคี่ยวต่อไปนะคะ เคี่ยวต่อไป เคี่ยวจนน้ำงวดเลยนะคะ นี่ตอนนี้ยังมีน้ำนักอยู่ เคี่ยวต่อไปนะคะ ให้มันเข้ากัน คนไปเรื่อยๆๆๆๆๆเลย นี่ รสชาติ คือได้รสชาติเปรี้ยวเค็มหวานนะคะเพื่อนๆ ปรุงให้ได้รสชาติเปรี้ยวเค็มหวาน เปรี้ยวจากน้ำมะขาม หวานจากน้ำตาลมะพร้าว เค็มจากเกลือและน้ำปลา เคี่ยวต่อไป เริ่มงวดละ เริ่มงวดละ นี่เราจะบ่เอาข้นเกินไปนะคะ ให้มันแบบมีน้ำพอจะกินกับข้าวสวย อืม เอาละ โอเคแล้วนะคะ เราจะบ่เอาข้นเกินไปนะคะ ได้ที่แล้ว ปิดแก๊สเลยนะคะเพื่อนๆ ชิมรสชิมชาติก่อนเนาะ รสชาติที่เราบอกไว้ตะกี้ก็คือเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ อ่า อืม โอเค เปรี้ยวเค็มหวานนะคะ จังหวะนี้ เราใส่ พริกทอดลงไปเลย ปึ๊บ นี่ แล้วก็ขอ หอมเจียวหน่อยนึงนะคะ นี่ เดี๋ยวเราใส่ถ้วยใส่จานก่อน อื้อหือ น่ากินก็ค่ะเพื่อนๆนะ ตักเสิร์ฟ ตักเสิร์ฟ นี่ โรยหน้าด้วยหอมหน่อยนะคะ ใครมีผักชีก็โรยได้นะคะ นี่ ตอนนี้น้ำปลาหวานสูตรง่ายๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนทำแบบเป็นสามารถเอาไปทำเองได้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า อย่าลืมนะคะใครทำแล้วรสชาติเป็นจะไดสูตรเป็นจะไดผิดแผกแตกต่างจากตรงนี้ก็ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ หรือว่าใครที่มีวิธีเด็ดกว่านี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมค่ะ บ๊ายบาย